นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้เมื่อมาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูแสนดาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา กับบรรยากาศผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ รอยพุทธบาทที่ถูกซ่อนอยู่ ดูให้จบคลิปนะ แล้วเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟัง และนี่คือโซนที่พักที่ได้รับพลังธรรมชาติจากบ้านดิน บ้านหิน ฮีลกายฮีลใจสุดๆ เดี๋ยวพาชมที่พักกันค่ะ มี 2 ชั้น นอนชั้นละ 2 คน มีห้องน้ำส่วนตัวและมีน้ำอุ่นด้วย มีระเบียงชมวิว เห็นฟาร์มผักออร์แกนิกไกลๆ และใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์และน้ำฝนธรรมชาติ สำหรับกระโจมหลังเนี้ยเห็นวิวเขายายเที่ยงแต่ไกลเลยแหละ ซิกเนเจอร์ของที่นี่ได้อบสมุนไพร มีแยกฝั่งชายหญิง เปลี่ยนกระโจมอก แล้วก็เข้าตู้นี้ได้เลย อบครั้งละ 5-15 นาที สุขภาพกายใจดีท็อกแข็งแรง ได้ปฏิบัติธรรม เบื้องหน้าเป็นพระบรมสารีริกธาตุ เราอยู่กันรอบนี้ 3 วัน 2 คืน ทำวัตรเย็นยืดเส้นปฏิบัติธรรม ชมวิวธรรมชาติ ตื่นเช้ามาก็ทำวัตรเช้า ยืดเส้นโยคะกันก่อน พบกับความสุขที่แท้จริงภายใน แล้วก็ไปทานอาหารเช้า ที่เป็นวีแกน ปราศจากสารพิษและผงชูรส ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันหน่อย แล้วก็เดินตรงเข้าไปเขตสังฆาวาส นี่คือกุฏิพระธุดงค์รูปแรกที่ท่านค้นพบผืนแผ่นดินภูแสนดาว สืบทอดรุ่นต่อรุ่น เพื่อปกปักรักษารอยพระพุทธบาทที่ถูกซ่อนอยู่ ทุกคนดูออกปะ และนี่คือพระอรหันตธาตุที่เสด็จมาเอง ศักดิ์สิทธิ์มาก และนี่คือระเบียงชมวิวภูแสนดาว อิ่มอร่อยอาหารมื้อเที่ยง แม้จะทานอาหารวันละ 2 มื้อ และเป็นวีแกน แต่ก็อร่อยมาก เบากายเบาใจ แล้วก็มายืดเส้นย่อย นั่งสมาธิกันต่อ แม้ไม่เคยปฏิบัติที่ไหนมาก่อน ทุกคนจะได้เข้าใจแก่นของการปฏิบัติที่นี่ เพราะคุณได้ค้นพบธรรมชาติ นี่คือจุดชมวิวหอเอกภพ เก็บความสุข มาปฏิบัติธรรมรอบค่ำ มีทะเลหมอกต้อนรับยามเช้า ทำวัตรเช้า เบื้องหน้าพระพุทธเมตตา ยืดเส้นยืดสาย แล้วก็อิ่มอร่อยกับอาหารมื้อเช้า จัดเต็มกันไปเลย และรอบสายวันนี้เราจะมาเดินป่า นำโดยพี่เอ ผู้จัดการภูแสนดาว ซึ่งมีทั้งรอบเล็กและรอบใหญ่ แต่พวกเราอะแน่นอนเลือกรอบเล็ก ก็มีเส้นทางธรรมชาติให้เราท่องเที่ยว เก็บวิวภาพความประทับใจ มีความสุขมากๆเลย เป็นธรรมชาติที่ทำให้เราได้ค้นพบธรรมะ ค้นพบความจริง ความสุขจากภายใน มีสมุนไพร มีผลไม้ระหว่างทางให้เราเก็บกินเพียบ และนี่คือหินที่รูปร่างเหมือนช้าง อัศจรรย์มากเวอร์ และมากราบนมัสการร่างของหลวงอาเอกภพ ผู้ก่อตั้งภูแสนดาว ตั้งแต่ท่านมรณภาพไป ภูแสนดาวก็เหมือนร้างไปเลยค่ะ จนมีพี่เอ มีหลวงพี่ลีน มีดาขึ้นมาเป็นผู้ประสานงาน ได้จัดโครงการ จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม ดังนั้นใครสนใจที่อยากจะขึ้นมา ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มาฮีลกายฮีลใจ มีจัดปฏิบัติธรรมเดือนละ 1 ครั้งเท่านั้น ทำบุญกับภูแสนดาวท่านละ 1,500 บาท รายละเอียดตามนี้ได้เลย ทักเลยค่ะ